ไข่เห็ดระโงกขาวจ้ะพี่น้อง สดกะคักเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินแบบบ้านนะจ๊ะพี่น้องเมื่อเช้านี้ได้ยินข่าวว่าเห็ดระโงกออกนะจ๊ะกุ้งไปเก็บกระเต้เด็กๆจ้ะพี่น้องเห็ดระโงกขาวเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยดอกใหญ่ใหญ่ไข่ก็มีด้วยจ้ะพี่น้องนี่โอ้ย อันนี้ไข่เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องนี่ไข่เห็ดระโงกขาวจ้ะพี่น้อง อันนี้ละระโงกเหลืองเนาะมาจ้ะพี่น้องบัดนี้แกงแซ่บๆเนาะจ้ะ มีส้มออบแอบพร้อมจ้ะพี่น้องข้างหม้อเรียบร้อยแล้ว ตำบักพริกจ้ะ กินยามบ่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องลงมาแต่ภู ก็มากินเลยเนาะ ไปเก็บมาเมื่อเช้านี่จ้ะพี่น้อง บักพริก ตำเลยเอ้า ลืมเกลือบ่ ใส่เกลือก่อนจ้ะมันจังตำง่าย ขวดใส่เลย ใส่เห็ดระโงกโอ้พี่ระโงกลืมผ่าเนาะผ่าเห็ดระโงกก่อน เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องเห็ดระโงกนะ ใหญ่คักเนาะจ้ะ ใส่เห็ดระโงกเลยจ้ะพี่น้อง บางอันกุ้งก็ยังบ่ได้ผ่าได้จ้ะนี่ไข่เพิ่นนี่ ทันได้ผ่าจ้ะพี่น้องนี่โอ้ย ดอกใหญ่คักจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย แกงมันจะแซ่บคัก โอ้ยเห็ดระโงกดอกใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เต็มหม้อ มีเห็ดเผาะพร้อมจ้ะหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำ ขายาวๆเลย บักพริกกะโหลพร้อมจ้ะพี่น้อง โทษคักเลยจ้ะพี่น้องอุ้ยกลิ่นหอมคัก ใส่ปลาแดกจ้ะบัดนี้ ปลาแดกก็ลืมฮอดแนวตองมีแต่ตอนซ้ำ น้ำยังเหลือบ่หลาย ปลาแดกลงไป อ่ะส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวสิเค็มเนาะ ซิมเบิ่งจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยปรุงอีก ผงชูรส แป้งนัว บัดนี้ก็ส้มออบแอบเนาะจ้ะ นี่ อันนี้กุ้งเอามาแต่ภูจ้ะพี่น้องเคยเห็นบ่ส้มออบแอบเนาะจ้ะมันสิรสชาติส้มๆมาใส่แกงเห็ดแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่ ใบออบแอบเนาะจ้ะพี่น้องเอิ้นส้มออบแอบเนาะนี่ลักษณะใบเพิ่นจะเป็นจั่งซี้เนาะ นี่ ใส่เลยจ้ะพี่น้อง มันสิส้มป่วยรวยแซ่บคือหยังนี่จ้ะ คือสิบ่พอปลาแดกเนี่ยใส่อีกจักหน่อย ทันได้ซิมได้แต่ว่า <laughs> เหมือนสิจาง เบิดส่ำนี้จ้ะพี่น้องปลาแดกก็ได้โอ้ ลืมเอาแนวตองมาตองปลาแดก จางจ้ะพี่น้องซิมลองอย่างนี่ ตองปลาแดกก่อนจ้ะ ตองแบบโบราณเลยจ้ะพี่น้องบ่ต้องมีอันอันตองก็ได้เนาะ เห็ดแบบนี้เลยเนาะจ้ะตักตอนปลาแดกใส่ ถ้วย จาง จนไอเมื่อกี้นี่ ปลาแดกเฮาจ้ะพี่น้อง แล้วก็เทน้ำใส่ แล้วก็จักจักจักจ้ะให้น้ำปลาแดกเพิ่นออก บ่มีอันตองก็ใส่แบบนี้ได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าก้างมันก็ ต้องระวังเนาะจ้ะ อืม ได้การจ้ะพี่น้องบัดนี้ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง ตะนัวแฮงจ้ะเบิ่งสี โอ้โห ยั่ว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  ซิมบัดนี้ อืม แล้วบัดนี้ก็ใส่ผักอีตู่จ้ะพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะ ผึกผักอีตู่ลงแล้วก็กินได้เลยจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นยุบจักหน่อย กินได้เลย สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินแบบบ้านนะจ๊ะมาจ้ะพี่น้องบัดนี้ เรียบร้อยแล้วส้มตำกับแกงเห็ดระโงกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้เผ็ดๆเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สีสัน อืม แซ่บคัก เนาะจ้ะพี่น้องเผ็ดๆเลย ตำบ้านๆเนาะจ้ะ อืม ขาเห็ด อันนี้ไข่เหมือนจ้ะพี่น้อง ผ่าครึ่ง อืม แกงร้อนๆแซ่บคัก ผักอีตู่ ม้วนใส่เลย อืม แมงมี กรุบกรุบ มันมีหลายหลาย อืม เห็ดระโงกเพิ่นสิเป็นลื่นๆเนาะจ้ะพี่น้อง มะนาวอีกก่อน นัวขนาดเลย คนก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง ใครก็อยากกินเห็ดเนาะจ้ะคนหลายมื้อเช้านี่กุ้งไปก็แต่ ตื่นก็แต่ตีสามเนาะจ้ะพี่น้องไปวังตีสี่กว่าเนาะ ไปฮอดก็หาเลยจ้ะพี่น้อง ฮ้อนใส่กับเผ็ด ผักอีตู่หอมหอม ฝนก็บ่ทื่นลงมาจ้ะพี่น้องฮ้อนแรง เห็ดเผาะ อืม ฮ้อนใส่กันกับเผ็ด อืม ตัวจ้าขนาด เพิ่นกำลังอันนี้จ้ะพี่น้องไปหามื้อเช้านี่ ยังเป็นไข่อยู่จ้ะบางหน่วยกำลังพ่นดินออกมาหน่อยนึง ม่วนจ้ะพี่น้องหาเห็ดเนี่ย ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด น้ำตาเกือบแตก คำเนี่ย สดกะคักเลยจ้ะพี่น้อง อืม เห็ดระโงกมันบ่มีรสชาติเด้อจ้าพี่น้อง เราก็ปรุงเอาเนาะจ้ะใส่น้ำปลาแดก ผงชูรส แต่ว่าแซ่บแกงแล้วผัด ใส่ออบแอบพร้อมจ้าพี่น้องต้องใส่ส้มนำ ไป ทั้งหุ่งทั้งแซ่บทั้งนัว เอาละจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ้าพี่น้อง แกงเห็ดระโงกเนาะจ้าหาเองแซ่บเองจ้ามื้อนี้ ไปหาบางเช้าเนี่ยจ้าพี่น้องตื่นก็แต่ดึกๆพู้นล่ะ อยากกินเนาะจ้าพี่น้องคิดอยาก สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าคือเก่าเนาะจ้ากุ้งก็ฝากเนาะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจ้าเนาะมื้อนี้เนาะจ้ากุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ